บัดนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลฤกษ์กระผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติวราภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอห้วยผึ้งได้เมตตาจุดเทียนมหาฤกษ์หนึ่งคู่ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นประธาน ตัวแทนพระเดชพระคุณ ดอกเตอร์พระครูวรธรรมทัตเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบหมายให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติวราภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอห้วยผึ้งได้เป็นประธานฝ่ายบรรพชิตบัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์กระผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาจุดเทียนมหาฤกษ์หนึ่งคู่ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการประกอบพิธีบวงสรวงสืบต่อไปขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ คู่ติดกระถางธูปครับ พระเดชพระคุณจุด เทียนมหาฤกษ์พร้อมด้วยธูปเปิดบารมี เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติวราภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอห้วยผึ้งประธานฝ่ายบรรพชิตได้เมตตาจุดเทียนมหาฤกษ์และธูปเปิดบารมีเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อจากนี้ไปเจริญพรเชิญ คุณณรงค์ฤทธิ์บุษดีคุณชุติวัฒน์ชัยจระวณิชรัตนา ได้เป็นตัวแทนจากจังหวัดนครปฐมจุดเทียนมหาชัย เจริญพรเชิญ คุณณรงค์ฤทธิ์บุษดีจากจังหวัดนครปฐมจุดเทียนมหาชัยเล่มฝั่งซ้ายมือ คุณชุติวัชชัยจุระวณิชรัตนาจากจังหวัดนครปฐมจุดเทียนมหาชัยฝั่งขวามือ เมื่อคุณณรงค์ฤทธิ์บุษดีและคุณชุติวัชชัยจุระวณิชรัตนา ได้เป็นตัวแทนจากจังหวัดนครปฐมจุดเทียนมหาชัยเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อจากนี้ไปเจริญพรเชิญรายนามท่าน แขกผู้มีเกียรติทั้งสิบสองท่านได้เป็นตัวแทนญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านจุดเทียนมหามงคล เจริญพรเชิญท่านสมาชิก สภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์คุณแม่บุญรื่นศรีทะเรศ จุดเทียนมหามงคลเล่มที่หนึ่ง เจริญพรเชิญ เล่มแรก เจริญพรเชิญคุณอภิยุทธ ณ กาฬสินธุ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่สอง คุณอภิยุทธ ณ กาฬสินธุ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่สอง เจริญพรเชิญ นายจรัญ จุนันท์ ปลัดอาวุโส อำเภอห้วยผึ้งจุดเทียนมหามงคลเล่มที่สาม นายจรัญจุนันท์ ปลัดอาวุโสอำเภอห้วยผึ้งจุดเทียนมหามงคลเล่มที่สามเจริญพรเชิญ เจริญพรเชิญท่านสมาชิกจังหวัดกุหลาบพิษวงศ์ จุดเทียนมหามงคลเล่มที่สี่เจริญพรเชิญ ท่านสมาชิกสภาจังหวัดกุหลาบพิษวงศ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่สี่
ใหญ่หลายเพราะมันตัดต่อมันหายเบิดในหัวน่ะ ใหญ่โพดเดี๋ยวตัดต่อมันเห็นบ่เห็น เอาขึ้นอีกได้อยู่บ่กล้องมันเห็นสองขาหลายโพด แล้วก็ดับกดลง กดตัวนี้ลง เออนั่นล่ะนั่นล่ะ กดลงพอ กดลง เห็นอยู่บ่ได้ มันเห็นพื้นหลายโพดแล้วกดลงเลย เออ นั่นล่ะกดลง ใจบูชา สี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 ชัยมงคล นี้ที่ดนสำเร็จมนตรา ก่อนอันใด ที่ได้บูชา เรื่องนาจงสำเร็จปรารถนา อันใด ปวงข้าบูชา ถวายวันทาคำบูชาขึ้นบวงสรวง
ยายนี่รำงามเนาะ ยายนี่รำงามว่ะ